สวัสดีครับสวัสดีสวีดับเพื่อนๆนะครับ ต้องพูดว่ายามบ่ายดีกว่า
ครับพี่
สวัสดีน้องนิวด้วยสถานที่ตั้งไหนฮะ
อยู่ถนนเลียบทางด่วนเวียงสวนกุหลาบครับพี่หรือ2 กิโลเมตรที่260ไม่ไกลไม่ไกลพระราม2มาเจอพวกเรากันได้ครับ
วันนี้นะเพื่อนๆนะ เรามีเป็น Toyota Alphard นะเพื่อนๆปี 2005 นะครับ ออโต้นะครับ สวยๆ 3,000 V6 นะครับ สายแคมปิ้งนะครับ ชื่นชอบ 7 ที่นั่ง คันนี้ต้องไม่พลาดนะครับ ประตูอัตโนมัตินะครับ ไฟฟ้าด้วยนะฮะรถบอกเลยว่าสวยใสนะครับผนังจมน้ำไม่มีนะฮะรถถือว่าเรียบร้อยมากๆนะครับ สวยจริง ๆ นะครับคันนี้นะครับ เป็น V6 นะครับ ไฟนะครับไม่มีแตกไม่มีร้าวเพื่อนๆนะครับ สวย ทุกดวงเลยนะฮะโครเมียมนะครับ ทะเบียนสวยด้วยนี่ครับเศรษฐีอีกแล้วนะครับทะเบียนเรียงด้วยนี่6 7 8 9 10 11 12 13อ๋อ
ใช่ นี่ครับมีแค่9
ว่าไม่ชัดพี่ นี่ครับเป็นตัว V ด้วยผ่านท้ายมาแล้ว เปิดท้ายจริงได้ไหมเป็นอัตโนมัติด้วยนะไม่ใช่อัตโนมือนะเพื่อนๆนะ
ครับผม
เปิดไฟฟ้าปิดไฟฟ้าครับเพื่อนๆท้ายนะครับ ก็กว้างขวางครับบอกเหมือนเดิมฮะพับแล้วก็สไลด์ได้นะครับ เดี๋ยวพี่ๆทำให้ดูนะครับ แล้วก็ด้านบนเป็นแอร์ราวนะครับ เย็นฉ่ำทั่วคันพร้อมกับซันรูฟนะ ดูซะก่อนนะฮะพับเบาะทุกตัวเรียงยาวเนี่ย
พี่
เป็นเหมือนกับที่นอนยาวเลยอะ
ใช่ครับพี่พี
จริงปะเนี่ย
พูดแล้วอาจจะยังไม่เห็นภาพ
ตัวยังไงฮะ
เดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่าพี่ผมจัดการมาให้เรียบร้อย
เอาขอดูหน่อย
นี่ครับผม เป็นอย่างนี้เลยครับพี่
เฮ้ย เพื่อนๆ นี่คืออะไรครับเนี่ยเดี๋ยวส่องใกล้ๆก่อนแต่ข้างหน้ามาเลยนะ โอ้โห ตายแล้ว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  เอาจริงๆนิว
ครับพี่พี
นี่นอนได้เลยนะเนี่ย
ใช่ครับพี่
เอาผ้านวมมาปูนะ แล้วก็นอนเอาหมอนเหมือน โอ้โหนี่กว้างมากอะเนี่ย
ใช่ครับผม
นอนในข้างหน้าเลยคือบางทีไปจอดแล้วออกแคมปิ้ง
ใช่พี่ใช่ครับผม
นอนในรถซะเลย
แล้วก็ที่สำคัญนะพี่ตัวนี้ไม่ร้อนแน่นอนเพราะมีแอร์ทั่วคันเลยครับพี่
ว่า อ๋อมีแอร์ราว
ใช่ครับพี่
นะครับ ทั่วคันเลย เฮ้ย เจ๋งมากๆ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูต่อภายในกัน อ่ะ โอเค เรียบร้อยถือว่าครบถ้วนปิดท้ายเลยฮะ เดี๋ยวเราไปดูภายในต่อ 300,000 กว่าบาทเพื่อนๆ กระจกจากญี่ปุ่นเลยเห็นไหมฮะ นะปิดปุ๊บแล้วดูดด้วยชึบมอ สวยงามนะครับ มือเปิดโครเมียม รถไม่มีชนหนักจมน้ำนะครับ สวยจริงๆ นี่ครับแม่เอาผ่าน 300,000 กว่าบาทเลยเพื่อนๆ เดี๋ยวดูภายในสักนิดนึง ภายในเป็นยังไงบ้าง แผงประตูเนี่ยก็บอกเลยว่าสวยสะอาดนะครับ นี่ฮะลายไม้ซื้อกระจกนะครับ แล้วก็นี่ฮะโรบินสันล็อกปั๊บทันใจ เดี๋ยวมองไม่ไปนะรถติดฮะ เบาะไฟฟ้านะครับ เลื่อนได้เลื่อนหน้า นะครับตัวนักพิง ABS Airbag พวงมาลัยสวยงามนะครับ Airbag อีก 2 ลูก 3 ลูก 4 ลูกมั้งเนี่ยเห็นไหมครับ แล้วขอฟังเสียงเครื่องยนต์สักนิดนึง โอ้โห
ยังครับพี่
ตื่นเต้นไว้ก่อน รถติดชึ่งกระจกปรับข้างไฟฟ้า พับไฟฟ้าด้วยนะครับ สามารถปิดเปิดประตูอัตโนมัติจากที่คอนโซลได้ด้วย ดูไฟ room ก่อนไหม นี่ดูนะเพื่อนๆดูไฟ room เห็นไหม อันนี้ปิดนะฮะ เปิดอีกทีหนึ่ง เนี่ยครับ ไฟ room อย่างสวยนะครับ แล้วก็ประตูปิดเปิดอัตโนมัติ นี่ครับเพื่อนๆเอ๋ย ยังแหลมแหววนะครับ ปิด สวยงามจริงๆก็เลยทีเดียวเฉียวคอนโซลก็สวยสะอาดลายไม้จอ Android ด้วยเดี๋ยวไปฝั่งนู้นกันแผงประตูข้างสวยสะอาดนะครับมาตรฐานความหรูหราของเอาผ่านอยู่แล้วนะครับนี่ฮะช่องแอร์ ABS Airbag นะครับแล้วก็ Android ที่บอกเมื่อกี้นะครับแอร์เป็นดิจิตอล เบาะสวยไหม
สวยมากครับพี่
ข้างหน้าเป็น moonroof อะฮะ
ใช่ครับผม
เปิดได้ไหมนี่เป็น moonroof ด้วยนะครับข้างหลังเป็นซันรูฟอ๋อยกขึ้นได้ด้วยอีก
แล้วก็สามารถยกได้พี่ ใช่ครับผม
โอเค เอ้ยเมื่อยมืออะเปิดตรงนี้ได้ไหม ระบบดีดนิ้วเพื่อนๆภายในแถวที่2ก็สะอาดสะอานอยู่
ใช่ครับพี่
มากๆนะฮะถ้าแขนก็เปิดจากด้านล่างขึ้นมาข้างบนได้วางแก้วน้ำได้ปลดล็อกได้แล้วก็สามารถเดินทะลุไปถึงแถวที่3ได้
ตัวนี้มีพนังแขนให้สองฝั่งเลยนะครับ
จริงเหรอฮะเอากันเมื่อยนะครับสองข้างเลย sunroof slide on ทั้งบานไหม นี่นะครับโอเคปิดเลยฮะ
ตัวนี้ก็เหมือนเดิมเช่นเคยนะครับผม
ครับผม
ตัวนี้ก็ slide on ที่มือได้เลย
ปิดได้เลยนะแถวที่3นะครับก็สวยงามนะครับที่วางแก้วน้ำด้านข้างกับแอร์ราวเย็นฉ่ำทั่วทั้งคัน
ใช่ครับ ครับผม
ถือว่าครบถ้วนกระบวนการไปห้องเครื่องนะครับ นี่สัมผัสเพียงเบาๆเพื่อนๆโอ้โห บ๊ายบายจ้ะ เอานะถือว่าไม่แพง 300,000 กว่าบาทเพื่อนๆภาษี69ใช้ยาวๆนะครับโลโก้ยังโตโยต้าอยู่เลยนะฮะ ช่วงนี้ฝนตกด้วยเนาะรถก็อาจจะไม่ค่อยสะอาดเพื่อนๆต้องขอโทษทีนะแต่ไฟก็ยังสะอาดอยู่ไม่เหลืองนะนี่ครับคานหน้าเดิมนะครับ นี่ฮะ V6 3000 นะครับ VVTi แล้วก็ ABS นะครับแผ่นเพจเนี่ยฮะแอบอยู่ด้านในครบถ้วนสติกเกอร์ยังอยู่เลย โอเคนะครับครบถ้วนไหมนี่สติกเกอร์ มา หนึ่งรอบดีกว่าโตโยต้านะครับเอาผ่าสวยๆของเรานะฮะเพื่อนๆแม่สวยจริงๆนะครับมาแล้วจ้ามาแล้วจ๋านะครับ Toyota Alphard ปี 2005 นะครับ 3,000 V6 รถสวยจริงๆนะครับ เบาะไฟฟ้านะครับแล้วอุปกรณ์ภายในโดยรวมเนี่ยใช้งานได้หมดเลย รถสวยมากๆไม่แพงเลยคันนี้นะครับพี่พีเปิดราคา แบบพิเศษกับ FC เลยนะฮะฉลองครบ 70,000 สับตะไคร้ด้วยนะเพื่อนๆนะครับขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะฮะตามนะครับพี่พีมาโดยตลอดนะแล้วก็นำรถสวยๆดีๆถูกเนี่ยมาฝาก FC เหมือนกันนะครับไม่ลืมกันนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับถ้าไม่ได้ FC ทุกท่านนี่นะฮะก็ไม่มี PP วันนี้เหมือนกัน นะครับเราก็เลยต้องตั้งใจนะครับเฟ้นหานะครับแล้วก็นำรถสวยๆดีๆถูกเนี่ยเอามาฝาก FC กันนะครับคันนี้ไม่แพงเลยเท่าไหร่ดีฮะ
จัดไปกับโปรโมชั่นเสาร์อาทิตย์นะครับพี่พีจัดไปที่ 345,000 บาทพอครับพี่
ตุ้ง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 
ครับผม
นี่ดีนะถ้าพี่แบงค์เห็นเนี่ยเราต้องกระโดดกว่านี้นะ
จัดไป 345,000 บาทพอพี่
โอ้โหสุดยอดเลยน้องนิวจับมือหน่อยนี่ถ้าพี่แบงค์เห็นนี่เขาดีใจมากนะเจ๊ต่อพี่นะสวัสดีครับ
ใช่พี่